เฮ้ย นี่ วันนี้นี่ ไส้ย่างเว้ย น้ำจิ้มสูตรลุงเทียนเว้ย แซ่บเวอร์ นี่น้ำจิ้มแจ่วกับไส้ย่างเว้ย นี่รสชาติไม่เหนียวอะ คนแก่กินได้ เออ เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี เออ นี่ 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 ไปดูวิธีการทำกัน ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ก่อนจะไป ป๊าบก็ให้ ว้าบ ไปดูวิธีการทำกันครับ สวัสดีครับ ผม Uncle Tian Palao ครับ วันนี้เป็นวันหยุดเว้ย ลุงก็ไปตลาดมาเว้ย นี่วันนี้ลุงไปเองนะเว้ย นี่ไปซื้อมานี่ เป็นไส้เว้ย ไส้ เป็นไส้หมู เออ ไส้หมู โลละ 50 บาท นี่ลุงไปซื้อที่ตลาดบางกะปิ จริง มันไม่แพงนะเว้ย อันนี้แต่ว่ามันเหนียวนะเว้ย แต่ว่าวันนี้ลุงจะมาย่างไง เราก็ เวลานั่นลุง อันนี้ลุงล้างแล้วนะ ก็เวลาเองล้างเนี่ย เองก็ไอ้เนี่ย มันไส้อะ มันจะมีตรงเนี้ยปะ เราก็เอาสายยางสอดเข้าไปล้าง ล้างสักสองสามน้ำ เสร็จแล้วก็ขยำน้ำเกลือ เพื่อให้ดับคาวมันอะ แต่แล้วเองก็ใช้กรรไกรนะเว้ย กรรไกร เนื่องจากที่ตอนที่มันมา มันเป็นพวงใหญ่ๆ ใช่ปะ อันนี้ลุงตัดแต่งแล้วไง เองก็ใช้กรรไกรอย่างเงี้ย ตัด เออ กึ๊บ เนี่ย กรรไกรตัด กึ๊บ ให้ชิ้นพอดีอะ ให้เหมาะกับการย่างนะเว้ย เออ อันนี้เดี๋ยวเราไปย่าง แต่แล้วนี่น้ำจิ้มเว้ย ก็เป็นพวกแจ่ว นี่ไง เหมือนเดิมเว้ย แจ่ว มีข้าวคั่วด้วย เออ ไปดูวิธีการเว้ย ย่างสูตรนี้นะ แบบนี้นะเว้ย กินแบบมันกรอบอะ มันกรอบแล้วมันสุกทั่วเลย นี่อย่างแรกให้เองทำอย่างนี้เว้ย ให้เองเอาไส้ที่เรามีเนี่ย ต้มในน้ำเดือดนะเว้ย เออ ต้มในน้ำเดือด เออ มันจะได้สุก เวลาเราเองย่างยังไงก็สุกอะ เออ สุกชัวร์ เออ ต้มไปสักประมาณสัก 20 นาที เนี่ย ต้มไป ใส่ไปให้หมดเลย นี่ 50 บาท บานแบะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยเว้ย เออ ใส่ไปเล็กน้อย เออ ต้มไปประมาณ 20 นาทีนะ เพื่อให้มันสุกเลย ถ้าเองมีเวลามากกว่านี้ก็ได้นะเว้ย ต้มเพื่อให้มันแบบเคี้ยวง่ายเลยอะ แล้วเวลาเองมาย่างนะ มันจะแบบ มันจะฟูแล้วกรอบสวย เออ ไป ต้ม นี่ ระหว่างรอไส้ที่เราไปลวกน้ำร้อน มันสุกใช่ปะ เออ นี่เราก็มาทำน้ำจิ้มสิเว้ย ทำแจ่วเว้ย นี่เริ่มต้นนี่ น้ำปลาเว้ย 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน 4 ช้อน เออ น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะนะเว้ย เออ ใส่ไปก่อน เสร็จแล้วนี่ใส่นี่ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะเว้ย ที่ลุงไปเคี่ยวให้มันเป็นน้ำ เวลาไปทำกับข้าวมันจะทำง่ายเว้ย น้ำตาลเคี่ยว อันนี้น้ำตาลนะเว้ย เออ น้ำตาลเคี่ยว 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน 4 ช้อน 5 ช้อน เออ เนี่ยใส่ลงไป เนื่องจากน้ำตาลตัวเนี้ยมันจะไม่หวานปี๊ดนะ ไม่หวานแหลมนะ เออ นี่ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็นี่น้ำมะนาวเว้ย น้ำมะนาว 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน 4 ช้อน เออ 4 ช้อน ถ้าเองชอบเปรี้ยวนะเว้ย เองก็ใส่ไปเลย กระหน่ำไปเลยตามรสชาติเลยนะที่เองชอบ เสร็จแล้วนี่พริกป่นเว้ย พริกป่นตามชอบเลยนะ ใส่ไป 1 ช้อน ถ้าเองชอบเผ็ดก็กระหน่ำลงไปนี่ 1 ช้อนพริกป่น แป้งนัวเว้ย นิดหน่อย เออ ใส่ลงไป หอมแดงเว้ย หอมแดง นี่กระหน่ำลงไป หอมแดง นี่ผักชีฝรั่งเว้ย แล้วก็ต้นหอมสักต้นหนึ่ง เออ เดี๋ยวเราหั่นซอยตามชอบเลย นี่ เรียบร้อย นี่ เสร็จแล้วก็เอามาวางตรงนี้ แล้วก็ใส่ลงไป นี่ ข้าวคั่วเว้ย ของมันต้องมีเว้ย เออ 2 ช้อน ถ้าเองชอบเยอะๆ เองก็ใส่เยอะๆ นี่ เรียบร้อย เคล้าให้เข้ากัน เป็นไง เรียบร้อยแล้วเว้ย แจ่ว รอไส้ย่าง โรยหน่อย นี่เฮ้ย ลุงต้มไว้ประมาณ 20 นาทีแล้ว 20 กว่านาทีอะ เออ ไม่ได้จับเวลา แล้วเสร็จแล้วเราก็ตัก ตักเสร็จแล้วก็ไปล้าง ล้างน้ำเสร็จแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ ถามว่าทำไมต้องต้มวะ ทำไมไม่ย่างแบบสดๆ วะลุง เออ ลุงแก่แล้ว เคี้ยวไม่ไหวว่ะ อยากกิน แต่ถ้าเกิดว่าเองย่างสดก็ได้อีกอารมณ์นึงนะเว้ย เออ มันอยู่ที่น้ำจิ้มเว้ย เออ เนี่ย ตักเสร็จแล้วก็ไปล้าง เสร็จแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำก่อนสัก 10 นาที เสร็จแล้วก็มาย่างกัน เมื่อผึ่ง นี่ ให้มันสะเด็ดน้ำอย่างนี้แล้วนะ สัก 10 นาทีเนี่ยมันก็แห้งแล้ว เออ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มรสชาติหน่อยเว้ย เพิ่มความหอมเว้ย นี่ซอสฝาเขียวเว้ย เหยาะลงไป เหยาะลงไป น้ำตาลเว้ย น้ำตาลทรายนิดหน่อยเว้ย ใส่ลงไป จริงๆ เราไม่ต้องนั่นก็ได้ เพราะว่าเราไปกินกับน้ำจิ้มไง เออ นี่เราก็ขยำ เออ เนี่ยเพิ่มความสวยงามนิดหน่อยเว้ย ซีอิ๊วดำนิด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 หน่อยๆ ด้วย เออ เพื่อให้ความแบบมีสีว่าความสวยงามนิดหน่อย เออ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปย่างเลย นี่เป็นไง บานๆ เว้ย เสร็จแล้วก็นี่เราก็มาย่างเลยนี่ เนื่องจากไอ้นี่มันสุกแล้วนะเว้ย เราไม่ต้องใช้ขี้เถ้าโรยที่หน้า ในเตาถ่านเลยก็ได้นะเว้ย นี่เล่นไฟแรงเลยนี่ เออ เล่นแรงๆ ย่างไปนะ นี่ เล่นแบบ นี่ เฮ้ย ตอนแรกว่าจะเล่นไฟแบบแรงๆ เฮ้ย ใส่ขี้เถ้าหน่อยก็ดีเหมือนกันว่ะ เออ ไม่งั้น โอ้โห ไฟมันก็จะลุกไง เออ นี่ เอาละ ย่างไป ย่างให้มันกรอบ ให้มันเหลือง ให้มันกรอบเลยด้วย เออ ในวันหยุดทั้งทีเราก็ทำกินง่ายๆ เออ แค่ไปตลาด เสียเวลาไปตลาดแป๊บหนึ่ง เออ ไปซื้อ นี่ไง ได้ เสร็จแล้วเราก็มาย่างนะ เพราะอันนี้มันสุกแล้วไง พอย่างไปเสร็จด้วยไฟที่มันแบบอุณหภูมิที่ร้อนแล้ว หนังมันก็จะกรอบ คนแก่อย่างลุงก็เคี้ยวง่ายไง ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเองเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็อาจจะแบบสดๆ ก็ได้ แบบที่แบบเอามาทำสดๆ แล้วมาเองก็มาหมักตามกรรมวิธีของเอง เสร็จแล้วก็มาย่าง แต่ก็จิ้มน้ำจิ้ม แล้วแต่ความชอบของคนเว้ย เออ นี่เมื่อก่อนลุงก็ชอบแบบนั้นแหละ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเว้ย แก่ เฮ้ย พอได้อย่างที่ใจเราต้องการแล้วนะเว้ย เราก็ตักสิ ตัก ลุงจะตักใส่ตะแกรงนี้ไว้ก่อนนะ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันอะ น้ำมันเนี่ย ให้มันสะเด็ดก่อน ก่อนที่เราจะไปลงจานเว้ย เออ นี่ นี่เป็นไง อื้อหือ ไส้ย่างเว้ย อื้อหือ สีสัน สุกแน่นอน เพราะเราต้มก่อนเว้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วเว้ย เฮ้ย นี่ นี่เป็นไง นี่เป็นไส้ย่าง นี่ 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 เอาพริกมาโชว์ด้วย นี่ นี่ เออ นี่ เราต้มก่อนเลยว่า มันก็จะสุกแล้วพอนั่นออกมันก็จะกรอบๆ ใช่ไหม แต่แล้วก็ถ้าเองไม่อยากกินชิ้นใหญ่ขนาดนี้เว้ย เองก็ใช้อย่างนี้สิ เฮ้ย นี่ นี่ กรรไกรก็ได้ กรรไกร หรือไม่ก็เป็นมีดก็ได้ หั่น นี่ เสร็จแล้วก็นี่ เดี๋ยวลุงจะโชว์ให้ดู อันนี้มันมีข้อดีก็คือมันสุกแน่นอน พอเราได้ไปต้มแล้วใช่ไหม สุกแน่นอน แต่แล้วก็มันก็จะมีความกรอบ แต่ว่าถ้าเองชอบแบบ texture แบบสดๆ มีกลิ่นหอมๆ เนี้ย เองก็ย่างแบบสดๆเลย หรือว่าเองจะไปลวกน้ำสักน้ำ ลวกน้ำร้อนสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันตกคงรูปแล้วเวลาย่างย่างง่ายอ่ะ นี่ไป ทดสอบก่อน หลังไมค์ว่า อื้อหือ อื้อหือ มันก็ยังมีความเหนียวอยู่นะเว้ย แต่ว่ามันเหนียวไม่มากไง สำหรับคนแก่อย่างลุงเนี่ยเคี้ยวได้เลยสบายๆ นี่เด็ดมันอยู่ที่นี่น้ำจิ้มนี่เฮ้ย นี่เองไปทำตามสูตรที่ลุงบอกเลยนะ รสชาติแบบเด็ดสะระตี่เลย สุดยอดมาก มันจะออกแบบเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็อมหวานนิดๆ เค็มตามหลังเลย นี่ อื้อหือ อีกยกหนึ่ง คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบด้วย ผม Uncle Tian Palao นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาบเข้าให้หลังไมค์ อื้อหือ สุดยอด